เราจะทำผิดสัญญา ขอเวลาอีกนานๆ แล้วระบบเผด็จการ จะอยู่ข้ามฟ้า เราทำอย่างไม่ซื่อตรง ขอให้เธอแต่ไม่ไว้ใจ และปิดตา แผ่นดินที่ไม่งดงาม มันจะไม่คืนกลับมาให้เธอ ประชาชน วันนี้พลสุดหล่อมันด่าคนอื่น แล้วเขาก็อยู่ตรงหน้าผมแล้ว พวกทั้งสามตัวมาทำอะไรที่หน้าผม เราจะทำประหารชีวิตมัน ประหารชีวิตมันให้ตายเร็วๆ แล้วสักทา ประหารชีวิตมัน คือเราวันเนี้ยเรามาแล้วเราจะประหารชีวิตมัน มันจะได้อยู่ไม่อยู่ในประเทศไทย เราจะทำอย่างฉ้อโกง ขอให้เธอแต่ไว้ใจ แล้วศรัทธา แผ่นดินที่มันที่มอบให้ให้เธอ ประชาชน เมืองไทยมันเละเพราะพลสุดหล่อ พลสุดหล่อเกิดมาทำไมที่เกิดลบอย่างนี้ แล้วพลสุดหล่อตายแล้วแล้ว ดีใจไหม